สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel นะครับ วันนี้สมายก็ จะมาอัปเดต ต้น แมมมิลาเลีย คามิเน่ที่วันก่อนสมายได้ปาดยอดไป นะครับ มาดูกันว่ามาอัปเดตกันว่าวันนี้ น้องเขาแผลแห้งหรือยังนะครับ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมนะครับเดี๋ยวสมายหยิบมาให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็น เจ้าต้น แมมมิลาเลียคามิเน่ที่วันก่อนสมัยได้ปาดยอดไว้นะครับ นะฮะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แผลเขาจะแห้งแล้วเนาะ แผลเขาจะแห้งดีแล้ว จากรูปจะเห็นว่าแผลแห้งสนิทดีแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะไม่ทำอะไรนะครับแต่เราจะดูการเปลี่ยนแปลงใน สักประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ ดูว่าเขามีการแตกหน่ออะไรเพิ่มเติมไหม นะฮะ ส่วน วันก่อนก็จะจะมี หน่อนะครับ ที่สมาย ปาดยอดแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากไว้นะครับ ปรากฏว่าวันนี้ก็แผลแห้งดีแล้ว นะฮะแผลแห้งดีแล้ววันนั้นมีด้วยกัน ห้า ห้าชิ้นนะครับ นี่นะฮะ สมายตั้งให้ดู แผลแห้งดีแล้วทุกชิ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสมายจะมาทำการ ปักชำ หน่อทั้งห้านะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็คือสามารถเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนสามารถ เอาไปทำตามได้นะครับ เดี๋ยว จะมาสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกเนี่ยสมายก็จะ รองก้นเขาด้วย ดินภูเขาไฟ นะครับ แบบนี้นะไม่ต้องให้หนามากนะครับ ไม่ต้องให้หนามาก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ ใส่ดินลงไป นะครับ ใส่ลงไปเกือบเต็มกระถาง นะครับเดี๋ยวใส่ใส่สักนิดหนึ่ง นี่นะฮะ ก็ สมายจะใส่ ปุ๋ยให้เขานิดนึงนะครับ เป็นปุ๋ยออสโมโคสูตร สิบหก สิบหก นะครับ ก็ประมาณสี่เดือนใส่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะนานกว่านั้นก็ได้แต่ไม่ควรเกินหนึ่งปีนะครับ แล้วก็นี่เป็นสตาร์เกิลจี นิดหน่อย นะครับ ใส่ให้เขานะครับสตาร์เกิลจี ก็ ทำการ คลุกเคล้านิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาหน่อเขาเนี่ย ตั้งลงไปตรงๆได้เลย อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะแบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มความสวยงาม ด้วยหินภูเขาไฟนิดนึง นี่นะครับ ประมาณนี้ สมัยจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการปลูกแคคตัสเนี่ย สอบถามสมัยได้นะครับ สมัยก็เป็นมือใหม่คนหนึ่ง แต่ว่าสมัยก็ จะพยายามหา ข้อมูล ให้เพื่อนๆทุกคน ได้รับรู้นะครับ สองอันเล็กเลยเดี๋ยวสมัยจะให้อยู่ด้วยกัน นะครับ แล้วก็ทำเนียนว่าเป็นฟอร์มกอ นะฮะ ใส่ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะ เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่ามันเปลืองนะครับ นี่ครับ ก็เอาหน่อครับ ตั้งไว้ตรงๆได้เลย นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรนะ ตั้งไว้ตรงๆได้เลย จะบอกว่าลักษณะดินที่ดีนะครับ จะต้องมีความ มีความ ร่วนนิดนึงนะครับ มีความร่วนนิดนึง สมาก็จะผสม ในส่วนของจะมี มีทรายละเอียด มี เพอร์ไลท์นะครับ เวอร์มิคูไลท์ แล้วก็จะมีเป็น ดินดินร่อนนะครับ สมัยก็จะใช้ดินถุงธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าจะมาร่อนเอาพวก พวก เศษต่างๆออกออกไปนะครับ เช่น เช่น เศษขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้สมัยสมัยไม่ได้ใช้อะไรพิเศษมาก นะครับ แต่ว่าเน้นว่าให้ให้ให้ร่วนนะ เป็นดินร่วนนิดหนึ่ง นะครับ อ่าโอเคนะครับอ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดตามอีกทีหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะครับว่า น้องๆเขาจะเติบโตมีทิศทางเป็นยังไง น้ำเขาจะ โอเคไหม ฟอร์มเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า นะครับ สำหรับคามิเน่กระถางนี้นะครับ สมายก็จะรดน้ำให้เขาเลยนะครับ สามารถรดน้ำได้ตามปกตินะครับ ส่วนหน่อที่เราปักชำในวันนี้นะครับ ยังไม่รดน้ำนะครับ สมายจะไว้อีกประมาณ สามถึงห้า วัน แล้วก็จะโรยน้ำให้เขานะครับ สำหรับวันนี้สมายต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่อง YouTube Smile Channel ด้วยนะครับ สมายจะมาอัปเดตผลงานเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ